คน วันนี้ฉันไลฟ์ด้วยแหละ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็เวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เรา ผมจะ มาไลฟ์นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกอย่างในซีรีส์ที่เพิ่งจบไปนะครับหน่าฮ่านเดอะซีรีส์ที่ผมได้ไปทำการแสดงมาเป็นพี่สิงโตนะครับ ก็ อันดับแรกเลยนะครับ ก็อยากจะขอบคุณนะครับ TV Thunder นะครับ ที่ เลือก ผมนะครับ เพื่อไปแสดงเป็นตัวละครสิงโตนะครับ ที่ให้โอกาส พี่สิงโตนะครับ คนนี้ได้เฉิดฉายนะครับ ก็อยากจะขอบคุณ TV Thunder จริงๆนะครับ แล้วก็ <coughs> อยากจะขอบคุณ พี่อ้วนนะครับ กับพี่ตั๊กนะครับ ซึ่งสองคนนี้ที่หา information ของผมมานะครับ คือผมเพิ่งมารู้เบื้องหลังว่า ที่เขาเห็นผมแล้วแบบรู้สึกว่า เอ้ย คนนี้มัน match กับการเล่นเป็นสิงโต ก็คือเขา search หาจาก Google เขา search หาจาก Google ว่า <coughs> หนุ่มอีสานหล่อ <laughs> ก็ต้องขอบคุณ Google ด้วยนะครับ ที่เอา <laughs> information ผมโผล่ขึ้นเป็นคนแรกนะครับ ไม่งั้นผมก็อาจจะไม่ได้เล่นเรื่องนี้แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทีมผู้กำกับทุกคนเลยนะครับ ที่ วางแผนแล้วก็คิดมาทุกอย่างนะครับ ให้ออกมาดีที่สุดนะครับ จริงๆแล้วก็มันก็ เป็นเวลานานนะครับ กว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับ จะ ผ่านการ verify ต่างๆของทางผู้ใหญ่นะครับ ก็คือมันประมาณ2ปีนะครับ ก็คือ นั่นแหละ2ปีที่รอคอยนะครับ จนเขาได้เลือกหยิบขึ้นมาทำนะครับ ก็ ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็ อยากขอบคุณ ช่างหน้าช่างผมนะครับ ที่แต่งหน้าออกมาแล้วก็ทำลุคออกมาให้ perfect ขนาดนี้นะครับ ซึ่งตอนที่ผมอยู่นู่นที่ตอนที่ถ่ายเปิดกล้องอยู่นะครับ ผมก็ รู้สึกว่าคือมันมีความรู้สึกแวบหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่แต่งแบบนี้มันแบบ มันโอเวอร์เกินไปหรือเปล่าผมกลัวแค่ว่าอยู่ในกล้องแล้วมันจะไม่ perfect อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเอ้ยไว้ใจพี่ผมก็แบบโอเคได้ อะไรเงี้ยก็ได้มาเห็น สิ่งที่มันอยู่หลังกล้องจริงๆนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาทำเสร็จ process เสร็จทุกอย่างแล้วก็ดีมากครับอยากจะขอบคุณทั้งพี่โรจี้นะครับแล้วก็พี่ปาร์คนะครับซึ่ง สองคนนี้นะครับก็เล่นอยู่ในซีรีส์ด้วยนะครับทุกคนน่าจะเห็นนะครับพี่ปาร์คก็จะเล่นเป็นครูนะครับที่อยู่ในโรงเรียน แล้วก็จะมีพี่โรจี้นะครับที่เล่นเป็นอาจารย์มหาลัย ด้วยนะครับ ก็อยากขอบคุณ ทีมไฟนะครับเพราะว่าทีมไฟเนี่ยผมบอกเลยว่าหนักหน่วงในระดับหนึ่งเพราะผมสังเกตตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนซีนย้ายซีนหรือเปลี่ยนคัทนะครับก็ทีมนี้จะทำงานหนักหน่อยเพราะว่าเขาต้องยกของหนักมากซึ่งไฟแต่ละตัวนะครับไม่ใช่เบาๆนะครับเพราะผมเคยไปยกเล่นมาแล้วนะครับก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันครับก็อยากขอบคุณทางทีมไฟด้วยนะครับที่อดทนและก็พยายามมาด้วยกันนะครับอยากขอบคุณทีม art นะครับซึ่งจะขาดทีม art ไปไม่ได้เลยเพราะว่าทีม art เนี่ยก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทุกคนจะได้เห็น ในซีนต่างๆนะครับบางซีนเนี่ยทุกคนก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมของมันจัดดีจัง ทุกอย่างมันดู perfect จังหรือว่า สิ่งของรอบตัวเนี่ยมันออกมาดีนะครับก็คือนั่นแหละครับต้องยกรางวัลนี้ให้ทีม art เลยนะครับเพราะทีม art ก็วิ่งหัวหมุนกันหมดทุกคนนะครับบางอย่างนะครับที่อยู่ใน ตอนถ่ายทำนะครับบางซีนเนี่ยมันไม่มีอยู่ในคือของสิ่งนั้นมันไม่มีอยู่ในซีนแล้วมันต้องแบบหาหน้างานนี้นะครับก็ทีม art ก็ยังสามารถหามาได้นะครับโดยแบบการวิ่ง4 คูณ 100 เมตรหาตามแถวนั้นแหละ ก็ขอบคุณทีม art นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีม art อีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมลืมไปว่าทุกเช้านะครับผมจะได้กาแฟจากพี่ๆทีม art นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับในการช่วยชีวิตผมในการทำงานนะครับก็อยากขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็อยากขอบคุณทีมงานต่างๆนะครับที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะครับหรือว่า ไม่ได้พูดถึงในจุดนี้นะครับก็อยากขอบคุณจริงๆครับเพราะว่าอยากจะบอกว่าความทรหด ของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ มันคือทั้งความเหนื่อยความร้อนแล้วก็ความล้านะครับเพราะว่าตอนที่เราไปถ่ายทำ ที่ต่างจังหวัดนะครับอันดับแรกเลยคือทั้งฝนตกทั้งร้อนแบบผมเอาเป็นว่าผมไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันร้อนขนาดไหนแต่ว่าเอาเป็นว่าแบบร้อนชิบหายไวายวอดนะครับคือออกแดดไม่ถึง15นาทีอ่ะก็คือมันจะแบบ ผิวรู้สึกว่าผิวมันจะไหม้ตลอดเวลานะครับก็ แต่ว่า ทุกหน่วยงานนะครับทุกทีมก็นะครับไม่มีร่มนะครับก็ต้องยืนตากแดดด้วยกันก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่อดทนกันมาได้ แล้วก็ทำเรื่องนี้ให้ออกมา perfect ที่สุด ตามที่ทุกคนได้เห็นใน ใน ที่ฉายออกมานะครับอยากขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะครับอยากขอบคุณนักแสดงทุกคนด้วยนะครับเพราะว่านักแสดงทุกคนเนี่ยก็อดทนเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างให้ง่ายๆเลยก็จะเป็น นางเอกของเรานะครับที่จริงๆแล้วทุกคนอาจจะเห็นว่า พี่กุ้งกิงนะครับเต้นอย่างสนุกเมามันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพี่กุ้งกิงเนี่ยต้องอดทนมากนะครับในการเต้นแต่ละซีนแต่ละครั้งนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่า ทุกครั้งที่เวลาผมคุยกับพี่เขานะครับก็เขาจะบอกเสมอว่าเขาไม่เคยเต้นนะครับแต่ว่าเขาก็ทำออกมาดีแต่มันต้องแลกมากับความที่ว่า ทุ่มสุดตัวทุกคนคือ ต้องเอาเข่าลงไปเต้นกับพื้นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ทุกๆเช้าหรือว่าการถ่ายเสร็จทุกครั้งนะครับก็คือ พี่เขาอะจะเข่าแบบม่วงเข่าแบบรู้สึกว่ามันรับเข่าเขารับไม่ไหวแล้วแต่เขาก็ผมถามทุกครั้งว่าเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นไรหรือเปล่าพี่มันปวดไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายได้ถ่ายได้นะครับซึ่งสปิริตของผู้หญิงคนนี้คือผมบอกเลยว่าต้องนับถือจริงๆครับแล้วก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่มาแชร์ประสบการณ์หรือว่าร่วมกันใช้ชีวิตในระยะสั้นระยะหนึ่งเพราะว่าตอนที่เราไปอยู่ด้วยกันนะครับตอนแรกๆเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้รู้จักกันมากมายยังไม่มี ข้อมูลต่างๆที่เราสามารถเอามาแชร์กันได้จนเราอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแบบเหมือนใช้ชีวิตด้วยกันในบ้านหลังหนึ่งจริงๆนะครับในตอนนั้นก็นั่นแหละแลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ อีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าความพยายามเขาสูงมากๆก็คือน้องพัตเตอร์นะครับซึ่งเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งของเรื่องเรานะครับซึ่งจริงๆแล้วตอนที่ผมเจอน้องครั้งแรกน้องพูดอีสานไม่ได้เลยทุกคนคือพูดไม่ได้เลยนะครับทั้งสำเนียงทั้งภาษานะครับ คือแบบไม่ได้เลยผมก็เลยรู้สึกว่า อ่ะ มันจะเป็นความยากหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นผมก็เป็นห่วงน้องเหมือนกันนะเพราะว่าผมเป็นคนที่พูดอีสานได้แล้วน้องเขาพูดไม่ได้ผมก็พยายามช่วยแล้วก็ น้องก็บอกว่าน้องฝึกภาษามา6เดือนนะครับซึ่ง6เดือนมันเป็นเวลาแบบนานในระดับหนึ่งแล้วน้องก็ทำออกมาได้ดีนะครับถึงแม้ว่า อาจจะไม่ได้ตรงตามสำเนียงของคนภาคอีสานเลย 100% แต่น้องก็ พยายามมาตลอดนะครับ ซึ่งสิ่งที่อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน้องพยายามมากๆเลยก็คือทุกครั้งที่น้องจะเข้าซีนหรืออะไรนะครับน้องจะมาพูดให้ผมฟังแล้วก็บอกว่ามาถามว่าเฮ้ยพี่พร้อมไอ้สำเนียงเนี้ยมันถูกหรือยังหรือว่าการพูดแบบนี้มันถูกหรือยังอย่างเงี้ยนะครับคือน้องเก็บรายละเอียดเรื่องภาษามากๆนะครับก็อยากขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณไมค์นะครับ คุณไมค์เนี่ยก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นคู่อริผมมาตลอดนะครับถ้าใครได้ติดตามผมเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าเขาเป็นคู่อริมาตั้งแต่มหาลัยนะครับก็นั่นแหละครับเรื่องนี้เขาก็ทำได้ออกมาดีมากๆเลย อีกเรื่องหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าบางซีนเนี่ยผมก็จะไม่ได้เข้ากับเขาแต่ว่าทุกซีนผมรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนส่ง message อะไรบางอย่างที่สมมติว่า dialogue เนี่ยเขาจะพูดก่อนแล้วผมพูดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะส่ง impact มาแบบ ส่งมาเยอะมากแล้วผมก็โอเคได้ส่งมาขนาดนี้แล้วก็รับแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ส่งกลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอบคุณคุณหมายอีกคนหนึ่งนะครับที่อดทนมาด้วยกันนะครับแล้วก็ จะเป็น น้อง ขอนึกก่อน จำชื่อไม่ได้แล้ว ลืม จะเป็น คนที่เล่นเป็นหอยกี้เปกกี้นะครับ น้องสองคนเนี้ยก็ตั้งใจออกมา คือตั้งใจทำออกมาดีมากๆนะครับผมรู้สึกว่าน้องสองคนก็มีความพยายามในระดับหนึ่ง เพราะว่าทุกซีนเนี่ยเขาถึงแม้ว่าเขาจะดูแบบ เฮฮาปาจิงโกะอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะมีมุมเครียดก่อนที่จะเริ่มถ่ายในแต่ละซีนนะครับก็ อยากขอบคุณน้องๆสองคนนั้นจริงๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงแฟรงค์นะครับกับ น้องนิวด้วยนะครับที่สองคนนี้ก็มาเป็นสีสันหรือว่ามาเป็นเส้นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเรื่องย่อยในเรื่องเต็มของหน้าฮานเดอะซีรีส์นะครับ ก็นั่นแหละ อยากจะขอบคุณสองคนนี้ด้วยนะครับเพราะว่าสองคนนี้ก็พยายามเหมือนกันคือเขานอนห้องเดียวกันแล้วเขารู้สึกว่าผมรู้สึกว่า เขามีอะไรเขาจะช่วยกันเขาจะพยายามแบบ ติวให้กันเสมอว่าเอ้ยพี่ทำยังไงดีพี่ประมาณไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอบคุณสองคนนั้นด้วยนะครับมีคนบอกมาว่าแล้วมีคนบอกมาว่ามันเป็นน้องติวเตอร์กับปุยฝ้ายนะครับก็นั่นแหละสองคนนี้นะครับอยากขอบคุณน้องติวเตอร์แล้วก็น้องปุยฝ้ายด้วยนะครับที่อดทนมาด้วยกันนะครับแล้วก็ทำซีรีส์นี้ออกมาให้ดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ พี่หม่ำนะครับอีกคนนึงเนี่ยที่ขาดไม่ได้พี่หม่ำนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แสดงเป็นคู่หูผมนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมจะบอกว่า เป็นอย่างหนึ่งที่คนไม่รู้กันก็คือ พี่หม่ำเนี่ย ผมได้คุยกับพี่หม่ำแค่2ชั่วโมงนะครับก่อนที่จะ เปิดกล้องนะครับคือก่อนที่จะเริ่มไปถ่ายทำกันจริงๆผมมีโอกาสคุยกับพี่เขาแค่2ชั่วโมงซึ่งไม่ได้คุยผ่าน ตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุยผ่านซูมด้วยนะครับก็คือคุยกับพี่เขาแค่2ชั่วโมงโดยประมาณนะครับแต่ว่าเราต้องมาเล่น ทำให้เหมือนคนสนิทกัน8ปีนะครับซึ่งพี่เขาก็แสดงออกมาได้ดีมากเหมือนกับคนที่แบบ อยู่ด้วยกันมา8ปีจริงๆนะครับมีอะไรก็จะแชร์กันตลอดนะครับเพราะผมกับพี่หม่ำเนี่ยจะต้องเล่นเหมือนคู่หูกันจริงๆก็เลยต้องแบบหน้าซีนหน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยก็จะนัดกันตลอดว่า เฮ้ยพี่ เราทำอย่างนี้ดีไหมเราทำอย่างนี้ดีไหมหรือว่าพี่เขาจะมีความคิดแบบ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยว่าการที่เราสนิทกันเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไปด้วยมีเสริมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณพี่หม่ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าพี่หม่ำเนี่ยก็กล้าเล่นจริงๆครับบางซีนเนี่ยพี่ผมก็ไม่คิดว่าพี่จะเล่นนะครับแต่พี่ก็เล่นจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่มาเล่นเป็นคู่หูผมนะครับแล้วก็อยากขอบคุณนักแสดง รองด้วยทุกคนด้วยนะครับที่มาสร้างสีสันแล้วก็เพิ่มความสนุกให้กับซีรีส์นะครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ในซีนด้วยกันบ่อยๆนะครับแต่ว่าตอนที่ถ่ายนะครับนักแสดงทุกคนเนี่ยจะอยู่ด้วยกันตลอดนะครับซึ่งก็ สนุกเฮฮานะครับตอนนั้นก็คือแกล้งกันบ่อยๆกับพวก อินจันมั่นคงนะครับผมก็สนุกกับเขาเหมือนกันนะครับตอนนั้นก็คือ ทะเลาะกันมันมากนะครับแต่ก็นั่นแหละอยากขอบคุณนะครับแล้วก็คิดถึงบรรยากาศทุกๆคนด้วยนะครับ ที่อยู่ในกอง แล้วก็ขอบคุณไปถึงแม้กระทั่ง หน่วยงานหลายๆฝ่ายที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอยากขอบคุณจริงๆนะครับที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันประสบผลสำเร็จแล้วก็ออกมาแบบสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับอยากขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอยากจะ ให้ซีรีส์เรื่องนี้ เป็นตำนานอีกเรื่องของผมแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมได้นั่งดู feedback ทุกคนนะครับเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบตัวละครนี้มากก็อยากจะขอบคุณที่ ชอบตัวละครนี้นะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณ ทุกคนที่คอมเมนต์หรือว่า แนะนำอะไรต่างๆใน Twitter นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูดอะไรต่างๆว่าน้องทำมาดีแล้วนะครับแต่ว่า ในครั้งหน้านะครับถ้ามีผลงานเรื่องต่อไปผมก็จะพยายามทำให้มันดีมากขึ้นนะครับก็อยากขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับแฟนคลับ ผู้ชมแล้วก็ คนที่ติดตามมาตลอดนะครับอยากจะขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีผู้คุณเนี่ยผมก็บอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้มันก็ เหมือนกับขาดแรงผลักดันนะครับเหมือนเรามีรถแต่เราไม่มีน้ำมันนะครับมันก็จะไปไหนไม่ได้เข้าใจปะ ก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนผู้ชมแล้วก็คนที่สนับสนุนติดตามมาตลอดนะครับที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ไปไกลกว่าที่แบบผมคาดหวัง หรือว่าทุกๆคนหวังไว้นะครับก็อยากขอบคุณจริงๆนะครับก็ อยากให้ตัวละครสิงโตนะครับเป็นที่น่าจดจำแล้วก็อยู่ในความทรงจำของทุกคนเสมอไปนะครับ ก็นั่นแหละ สุดท้ายนี้ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ทำให้ หน้าฮานเดอะซีรีส์ไม่สิเดี๋ยวผมจะโดนปรับ 1,000 พูดใหม่ หน้าฮานเดอะซีรีส์นะครับ ออกมาได้ดีที่สุดนะครับรักทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนกันเยอะนะครับส่วนตัวผมนั้นขอตัวไป ซักผ้าล้างจานอาบน้ำถูบ้านเช็ดกระจก พับผ้ารีดผ้า แล้วก็ออกกำลังกายนะครับต่อ เร็วพี่ อัน
หืม
เซฮายหน่อยเร็วเซฮายกับทุกคน
ใช่ฮะ
อ่ะ
Hi
ยังไง
พรุ่งนี้พี่พร้อมไปถ่ายรายการอะไรกูไม่รู้
มา ไม่เสียหายเฉยแบบเหมือนกับว่าอยากแบบให้คอมเมนต์หน่อยหรือหน้าฮานนิดหน่อย
คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่า ด้วยเรื่องราวต่างๆอ่ะมันตร
อืม
งกับชีวิตของคนปัจจุบัน แล้วทีเนี้ยคนมันก็สามารถที่จะแบบเห็นภาพแล้วก็อินไปกับตัวเรื่องราวอันนี้ได้เรารู้สึกว่า
อ่า ใช่จริง
คนสมัยเนี้ยตอนเนี้ยถ้าสมมติสังเกตดีๆนะเขากำลังกลับมาฮิตเรื่องหมอลำกันเยอะแล้วนะ ฉันมีโอกาสฉันอยากไปแบบจริงๆนะอันเนี้ย
ได้สิเดี๋ยวพาไป
เออ
แต่ว่าวอร์มเข่ารอก่อนอันดับแรกอะ
รู้สึกว่า
ถ้าจะเอาท่า twerk
แม้สมมติแบบถ้าพูดแบบอันเนี้ยก็คือ มันเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของอีสาน
อืมแต่จริงๆแล้ว
แต่พาพี่ไปด้วยนะระเบียบวัฒนศิลป์
เนี่ย ได้สิจองที่ไปเลยเอาแบบที่ VIP
ส่วนคุณโก้ล่ะ
อืม <laughs> แม่น่าเกลียดมาก
แต่พี่อาจจะเอาท่า twerk ไปใช้ไม่ได้แล้วนะ
นี่ทำได้
เออ
แต่ท่าเด้าในไอ้นั่นนะมีหลายเลเวลไม่ใช่ความเร็ว
แต่โก้สอนน้องเต้นนี่
อืม
เหรอ
ก็พี่บอบอกไง
หา
ยังไง
พี่วอสอนเต้นจ้าฉันเต้นไม่เป็นค่ะ
เห็นไหมล่ะสุดท้ายแล้วก็คือพี่บอสอน
ฉันเต้นไม่เป็นพี่วอสอนเต้นค่ะแต่มาบอกว่าฉันเป็นคนสอน พี่วอสอนฉันเต้นหมดเลยฉันคือคนที่เต้นไม่เป็นจ้าพี่วอสอนทั้งฉันสอนทั้งพร้อมสอนทั้งพี่อันสอนทั้งยินคือเขาก็คือนักเต้นมืออาชีพค่ะ
เห็นไหมล่ะ
คลิปที่เปิดให้ดูเมื่อกี้
เธอเราไม่มีใครมาคุยกับเราเหรอ
อะไรนะ
อ๋อแท้เชื่อหมอลำมาเหรอ
อ่า
มึงแล้วแย่กุ้งกิ้งแย่อะไรไม่มาเหรอ
เร็ว มาสิแต่จำไม่ได้ละ ก็เอาเป็นว่า ขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจนะครับส่วน ทางฝั่งนางเอกของเรานะครับจริงๆแล้วก็นัดนางเอกไว้นะครับว่าจะมาไลฟ์ด้วยกันนะครับแต่ก็ เราก็ไม่เห็นนางเอกนะครับหรือว่านางเอกมาแล้วแต่เขาก็ไปแล้วนะครับต้องขออภัยพี่กุ้งกิ้งด้วยนะครับ ลืมมันนี่ ลืมนางเอกเจ้าของ ก็นั่นแหละครับอยากจะให้เป็นความทรงจำที่ดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากให้ทุกคนเก็บไว้นะครับส่วนวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนกับ คลิปนี้ครับ
โอ้ย โอ้ย
ถ้าเชื่อหมอลำปะ
1. เด้งเป้ากระเด้าฟ้านอนหงายชันเข่า
เฮี้ยมาก
เด้งเป้ากระเด้าฟ้าครับ
กระดกสะโพกขึ้นลงเป็นจังหวะเพิ่มระดับความเร็วของสะโพกกระเด้ากระเด้ากระเด้าหากมีเพื่อนเข้ามาใกล้สามารถกระเด้าไปมาเพื่อรักษาพื้นที่ได้
โอ้ย โอ้ยเฮี้ยมาก
2. ก้มหน้ากระเด้าดิน
อย่าลืมนะครับ
ทำท่าเหมือนหมาสี่
ต้องฝากด้วยนะครับกับแทเชียหมอลำนะครับของพี่โก้
โยกตูด ขึ้นลง
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปพูดคุยกันในทวิตได้นะครับ ผมส่องทุกทวิตเลยนะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็อยากให้มันขึ้นเทรนด์
นี่มีทวีนี้ไง
เตรียมท่าให้
อยากให้มันขึ้นเทรนด์ที่ 1นะครับจะได้เป็น
สะบัดเสื้อม้วนงอ
นี่โก้สะบัด
ตำนาน
ตัวไปข้างหน้าแนบไป
เสื้อ
เฮ้ย
กับพื้นเหมือนขนมโตเกียวม้วนได้ม้วนไม่ได้ไม่เป็นไรให้มันลง
โก้ โก้นี่ไง
แล้วเราก็มี
นั่นแหละครับ ก็อยากให้
ให้ดีขึ้น
ทวิตไปไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เฮ้ย
5แอนอกกระทบลง
นะครับเพราะว่าจะได้เป็นสิ่งที่ให้เป็นที่จดจำและ
ยืนตัวตรงกางขาออกเล็กน้อยข้างหลัง
ที่ตราตรึงของทุกๆคนนะครับ
ย่อตัวลงไปยื่นมือไปข้างหน้าพร้อมส่งพลังกระโดดแอนอกเหยียดขา
เพราะว่า ทุกคนก็หวังไว้ว่า ซีรีส์นี้จะ ไปไกลได้ที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะครับ
ปลายเท้าดิ่งตรง
สำหรับวันนี้ขอตัว
ทำซ้ำไปเรื่อยๆเพื่อจัดระเบียบร่างกายให้สวยงาม
ลาไปก่อนนะครับ ฝันดีทุกคน